กัปปิตันนะครับ หลังเกมชกนะครับ หลังจากเสมอกับหนึ่งล้านเล็กลงมานะครับ
อ่าตึงเป็นไงตึง โอ้โหขวดขวดขวดบิน
เออ
เป็นไงวันนี้เกมการชกน้องชาย
ก็ก็คิดว่าน่าจะชนะอยู่พี่
เออ
แต่มันมันพลาดนิดเดียวแต่มันก็
พลาดตรงไหนพลาดตรงไหนอ่ะ
ตรงยกห้าพี่เขาขัดขาล้มนิดเดียว แต่มัน
อ๋อ
ไอ้ที่
ก็ไม่น่าแพ้หรอก
ไอ้ที่หัวซุกลงไปใช่ไหมจังหวะนั้นนะฮะ
ใช่
แล้วก็ไปโดนหักล้มอีกทีหนึ่ง
ใช่ แต่มันก็ไม่น่าแพ้เพราะว่ายกสี่เราได้เยอะแล้วก็
อ๋อ
เออ
อืม
เขายอมไปแล้วอะ
อืม
เออ
ยกห้าก็เหมือนเราเราก็ไม่เสียไม่เสียมากครับพี่
อืมอืมอืม
เออ
ครับ เออ แล้ว เหมือนเซียนมวยเขาเขาเขาบ่นกรรมการป่ะหรือยังไง
เออ
บนกรรมการ
บนกรรมการ
ได้ไหม
เออรู้สึกว่าช็อตไอช็อตนั้นเหมือนเหมือนไปช้อนอ่ะ
ช็อตช็อตช็อตสุดท้ายป่ะพี่
ช้อนอ่ะช้อนทางทางตึงอ่ะเหมือนช่วยเหมือนอะไรประมาณเนี้ยอ่า
อืม ครับ
ก็เลยบีบ
เขาก็ขัดขาอีกมันก็
แล้ว เออ แล้วตึงว่าแล้วหนึ่งล้านเล็กเป็นไงบ้างวันนี้ผู้ชกของเรา
ก็ ก็คิดว่าไฟหน้าก็มีล้างตาครับมี
ต้องมีภาคสองเนาะ
มีเดิมพันให้มีให้เดิมพันให้ครับ
มีเดิมพันให้เลยนะ
เออเออเราเราเรา weight ไหนดี
ร้อยสามเก้าพี่
weight เดิมเลยเนาะ
ครับมีเดิมพันให้
เฮ้ยโดยโดยโดยรวมพี่ถามนิดนึงมัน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 ความผิดพลาดอยู่ตรงโดยรวมเลย
เราผิดพลาดที่เราด้วยพี่
ไอ้ยกห้าน่ะเหรอ
เรา
ไอ้ยกห้านี่อย่างเดียวช็อตเดียวเลยไอ้ที่ว่ามาเนี่ยช็อตนั้นเลย
ไม่เราเหมือนเราวางเกมมาผิดครับ
ผิดยังไงผิด
เราเราสู้ในเขาได้
เออเป็นยังไง
อ่า
เราคิดว่า
เออเออจริงๆก็สู้ได้เออสู้ได้เออสู้ได้
สู้ได้เขาเขาสู้เราไม่ได้ครับในแต่เราวางเกมผิดหนึ่งสองเราไปตั้งรับเยอะ
อ๋อ
เออ
เราไม่เปิดเกมแรก
รับเยอะไปหน่อยตอนแรก
เออเออเอออ่ะก็พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยถึง
ก็ขอโทษนะครับ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วพี่
ต้องมีภาคสองเนาะ
เดี๋ยวสองครับมีเดิมพันให้
เสียวหน่อยเสียวหน่อย เสียวอ่ะเสียว
โอเคขอบคุณมากครับ
เสียวอ่ะวิดแล้ววิดแล้วอ่ะ
นะครับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เปิดใจหลังชกนะครับ
ดูชามันชา
ผ่านได้เดี๋ยวเนาะยกหาเนาะ
สี่ยกกินสี่ยกกินเขามายี่สิบหนึ่งสามสิบ
ผ่านมันกับว่า
เอาพี่ออสไปเลยครับ
สวัสดีครับ
มันกับว่านามันกับว่านาแพ้นะ
โอ้บทมันก็บ่ได้แล้วเขาไป
เขาเขา
หิวลูกสุดท้ายน่ะเลยเขาเลยโฮได้เลย
แม่นแล้วเขาแบบนาเสื้อแข็งอะทีมงานเขาแย่อยู่
แล้วน่าเสือแข็งนะเสือ
แต่ไปทางอื่นเขากับวัฒนาหรอก
มันมีตัวเงินเหรียญกันเด้
ไม่เป็นไรลูก
กัปตัน เป็นไง
นะครับซอเอนะครับ
ค่ะ
ซอเอมาฮะวันนี้ซอเอมาเป็นไงบ้างซอเอ
เอ๋อะอืมเอ๋อะอะไรก็ได้ไม่เป็นไรให้เด็กมันได้โยนสงสารบางทีเรา
ครับครับครับผม
ต่อยกันใหม่สนุก
สร้างรายการต่อยได้ไม่เป็นไรลูกสู้สู้ลูกเก่งนะเนี่ย
นี่นะครับนะครับซอเอนะครับ มาแสดงอ่า
ซอเอนี่มีโอกาสได้ได้ชกกันใหม่ไหม
กับกัปปิตันนะครับ
โอ้ดิ
มาพูดคุยกับกัปปิตันนะครับ
ได้จอดเดี๋ยวคุยกับเสียเสียกำลังใจร้อนอยู่
ตัดสินใจพลาด
เสียโมเสียเมื่อกี้คุยกับเสียแล้ว
ครับ
ให้
บอกว่า
ครับเสียว่าไงครับ
สู้เขาไปไป
เอ๋ก็ขอโทษแทน
เสียว่าไง
ผมไปตัดสินใจพลาด
ลูกน้องบางทีลูกน้องมันไม่ได้เข้าใจการทำงานแบบเราไง
อ่าอ่า ครับ ครับผม
ไอเราอะเรารับสภาพได้อยู่แล้วแพ้ชนะมันเป็นเกมเกมกีฬาอยู่แล้ว
ฮะฮะฮะ อืม ครับครับ
เรารับสภาพได้แต่ว่า
เอ้ยเขาไปบ้านเกม
ทีมงานมันไม่
ชนะเขาเน้นปั๊มเดียว
อืมครับได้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 คุยกับทางเสี่ยโบ๊ทแล้วอ๋อ
ไม่ไม่เหมือนเรา เมื่อกี้คุยแล้ว เมื่อกี้ขึ้นไปคุยกับเสียเสียโมโหบอกเสียใจเย็น เราเราต้องอยู่ร่วมกันอีกนานอะไรอย่างเงี้ยอย่าใจร้อนเมื่อกี้เข้าไปคุยกับพี่โบ๊ทแล้วก็เสีย
ครับครับผมครับผมครับผม อ่า อ่าครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปต่อยใต้เดี๋ยวก็ต้องมาต่อยเดี๋ยวก็ได้แก้มืออีกใครจะ
ครับ
ใช่ใช่
จัดล่ะพี่โบ๊ทก็ต้องจัดใช่ไหม
ครับ
ครับครับ
แต่ทีมงานเราไม่รู้เรื่องไง
ครับ อืมครับผม
เราแต่แต่เอ๋ ไล่กันหมดแล้วเมื่อกี้คุยกับ
ก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรก็คุยเรียบร้อยแล้ว
คุยกับทีมงานหมดแล้วไม่เป็นไร
ครับผมครับผมครับผม
ค่ะ ไม่เป็นไรอย่าเข้าใจผิดมันมันเป็นอารมณ์ของ
อ่า ครับครับครับ
เรากับพี่โบ๊ทอะรู้
มันเป็นอารมณ์มันเป็นอารมณ์
เพราะเราเคยจัดมวย
ครับครับ
ครับครับ
มันเป็นธรรมดาเหมือนฟุตบอลน่ะ
ครับ
บ้านใครบ้านมัน
เอานะครับนี่ครับคำพูดจากซอเอ
เอฟอรี่อยู่แล้ว
นี่ครับ
นะครับ
เราแฟร์ๆอยู่แล้ว
นี่คือ ซ้อเอ๋จิตรเมืองนนท์นะครับ ได้ได้พูดคุยกับเสี่ยโบ๊ทเรียบร้อยแล้ว
ค่ะถึงวันนี้เอแพ้เอก็ไม่ซีเรียส
ครับผม
ชนะก็ดี
ฮะ
แล้วเสมอก็โอเคต่อยกันใหม่เนาะเดี๋ยวต่อยกันใหม่นะลูกนะ
ครับครับผม อ่า
อ่าซอเอนะครับซอเอจิตเมืองนนท์ครับ
นะครับเอาละครับเมื่อสักครู่นี้ซ้อเอ๋ครับซ้อเอ๋ค่ะอ่าเคลียร์กับเสี่ยโบ๊ทเรียบร้อยแล้วพอดีมันมีช่วงชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อยนะครับอ้าวเสี่ยกัปปิตันเป็นไงบ้างไฟต์นี้อาจจะพูด
ก็ก็ทำเต็มที่แล้ววางเกมผิดไปนิดนึงครับ
อืม เกมผิดยังไง
ก็ถ้าเราไปเน้นจังหวะฝีมือมากเลยถ้าเราเปิดเกมสู้ในแต่ตอนแรกอะสู้ได้สบาย
โอ้อ๋อเจ้าเออ
เราไปคุมเยอะสักหน่อยหนึ่งสองสามเลยแบบ
อืมอืม
เลยปล่อยให้น้องเขาได้ใจ
อ๋อช่วงช่วงช่วงยกไหนที่เราว่าเราได้เน้นๆเลย
ยกสี่พี่เหมือนเขาสารภาพไปแล้วครับ
ยกสี่ ยกสี่เนี่ยก็คือเน้นๆเลยนะ
ใช่
ครับยกห้ามันเกิดอะไรขึ้นนะจังหวะจังหวะที่อ่า
ก็เรามา พลาดนิดเดียวน้องเขาล็อกเอวแล้วก็ขัดขาครับ
อ่า อ๋อ
พลาดแค่นิดเดียวตรงนั้นครับ
ยกห้านะจังหวะที่จะเราจะไปล้มอ่ะนะ
ใช่
หลังเกม
อ่าจังหวะจังหวะที่ล้มอ่ะนะ
ใช่ครับแต่ก็เขาน้องเขาขัดขากรรมการ
อืม
หลังเกมนะครับชมกันไปยาวๆครับ
ชงแค่นั้นนิดเดียว ถ้าเราเป็นการตามเกมของกรรมการนี่แล้วเสร็จมันก็โห
อืมอืม อ๋อคือคือตอนนั้นนี่เราเราเรารู้บรรยากาศบนเวทีแล้วใช่ไหม
ค้ำราคา ก็รู้
อ๋อครับผมแล้วหมดยกสุดท้ายเนี่ยยังมั่นใจไหมมั่นใจว่าเราชนะไหม
ก็ยังมั่นใจครับเพราะว่ายกสี่เราเราเราได้เยอะเหมือนน้องเราก็สารภาพไปแล้ว
เออ อืม อ๋อก็มียกห้าเท่านั้นเองนะมีมียกห้าเท่านั้นเองที่ว่าอ่าจังหวะที่เราล้มลงไปจังหวะนั้นนะนะอ้าวมีโอกาสเป็นยังไงบ้างเรา
หลังเกมผู้เอกครับ
ก็มีโอกาส
อ่า
ก็อยากแก้มือครับ
อ่า
มีเดิมพันให้เสมอครับ
อ่าก็
นะครับกัปปิตันนะครับ บอกแล้วครับมีโอกาสอยากแก้มือนะครับ
กัดกัดมือ
มีเดิมพันให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องด้วยนะครับ
นี่ก็พลาดบาง
จะทำคลิปดีๆมาให้กับ FC แฟนคลับได้ชมกันครับ สวัสดีครับ
ชกไม่ดีครับชกต่ำมาก.